จัดการเขา ข้าได้เตือนพวกเจ้าทั้งหมดแล้ว เจอข้า ต้องกระ เจ้าหนูนี่ ข้าคือคนที่มาจากตระกูลเสี่ยว เจ้ากล้าทำแบบนี้กับข้า เจ้าคิดดีแล้วหรือยังว่าจะตายยังไง ในฐานะที่เป็นลูกหลานตระกูลฟง กลับหันไปเข้าตระกูลเสี่ยว เมื่อครู่ยังไม่ลังเลต่อหน้ามู่เจวียเซียน ประจบประแจง ทางลมและฝุ่น เจ้าท่าสามสกุลนี้ทำได้ดีจริงๆ เด็กน้อย ไม่ว่าจะพูดจาเจ็บแสบแค่ไหน ตระกูลเย่ของเจ้าจะเป็นอย่างไร ยังไม่ถูกฆ่าจนเหลือเพียงพวกเจ้าสองคนแล้ว ปู่ของตระกูลเสี่ยวได้พูดแล้ว ให้เจ้ามางานเลี้ยง เพื่อให้คุณเดินออกไปอย่างมีเกียรติ แต่ถ้าคุณไม่ต้องการเกียรติ งั้นครั้งหน้าที่มาคงไม่ใช่ฉันแล้ว พัง ลูกชายคนเล็กของตระกูลซู เด็กน้อยตระกูลเย่ อยู่ที่นี่ ข้าคือคนที่ใหญ่ที่สุด ถ้าคุณอยากมีชีวิตอยู่ ให้ข้าก้มกราบ10 ครั้ง ถ้าไม่เช่นนั้น อาคมป้องกันของเจ้าจะไม่สามารถปกป้องเจ้าได้ ก้มกราบให้เจ้า ข้ากลัวว่าเจ้าจะรับไม่ไหว เจ้าหนู เจ้าช่างหาความตายจริงๆ จัดการเขาให้ฉัน เซียว19ขอให้ข้าไปงานเลี้ยง พวกคุณต้องการฆ่าข้า แต่คิดถึงผลที่ตามมาหรือไม่ เฮ้หยุดหยุด ไปกันเถอะ อย่าให้คนอื่นรอนานนะ สายเลือดสุดท้ายของตระกูลเย่ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่รู้เซียว19ต้องการทำอะไรแน่ แต่เจ้าก็เป็นลูกหลานคนสุดท้ายของอาจารย์ข้า ให้โอกาสสุดท้ายแก่เจ้า ก้มกราบและคุกเข่า ข้าจะยกโทษให้เจ้าครั้งนี้ ไม่ได้พบกันมาหลายปี หัวล้านใหญ่ อารมณ์เหมือนลาเจ้าก็ยังไม่เปลี่ยนเลย เจ้าเพิ่งจะเรียกฉันว่าอะไร อายาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เจ้าหนูนี่ชอบสร้างปัญหาจริงๆ กลัวว่าจะนำกลับไปไม่ได้ ไม่มีทางที่จะส่งงานได้แล้ว ตระกูลเย่และหลิงเอ๋อ ก็ให้พวกเธอที่เป็นพี่ชายดูแล มาดูแลแล้ว โปรดวางใจในตัวอาจารย์ ลูกศิษย์ที่ไม่กตัญญูมู่เจวียเซียน เคยพบอาจารย์ เซียวห่าวคุณคือใครกันแน่ เป็นครั้งที่สองแล้ว สองจักรพรรดิที่มีคุณสมบัติในติดต่อกัน เรียกเขาว่าอาจารย์ หรือว่าเธอคือ ให้เวลาพวกคุณสามลมหายใจ ไปให้พ้น ไปที่หลังบ้าน เดี๋ยวจะกลับมาจัดการกับคุณ โอเค เซียวห่าว อาจารย์ใหญ่ พี่สาวคุณพูดอะไรอยู่ ทำให้ฉันตกใจจนแทบตาย ฉันจะเป็นอาจารย์ใหญ่ได้อย่างไร ฉันไม่ได้บอกไปแล้วเหรอ เมื่อก่อนฉันเจอสมุดบันทึกของอาจารย์ใหญ่ ข้างในบันทึกเกี่ยวกับชีวิตของจักรพรรดิทั้งสี่ โอ้ทำให้ฉันตกใจจนแทบตาย เกือบจะเปิดเผยความจริงแล้ว เซียวห่าวคุณกล้าจริงๆ แต่ถ้าทำไปแล้ว ทำไมเมื่อกี้ไม่ให้มู่เซียนออกมือ ให้พวกเขาอยู่ที่นี่อย่างถาวรเลย ฉันอยากดู สมัยนั้นน้องสาวคนนั้น ยังเป็นน้องสาวคนนั้นอยู่ไหม อะไรนะ เย่เทียนตี้กลับมาแล้ว แน่นอนจริงๆ ไม่เพียงแต่บรรพบุรุษของบ้านฉัน แม้แต่มิวเจกเซียนก็ยังคุกเข่าอยู่ต่อหน้าเขา จะไม่มีการหลอกลวง ตระกูลเย่เป็นเชื้อสายของเทียนตี้ มีบันทึกการใช้ชีวิตของเทียนตี้ ก็ไม่เห็นจะเป็นเรื่องแปลกอะไร และถ้าเขาเป็นของจริง คุณยังสามารถกลับมาได้อย่างมีชีวิต อาจารย์ อาจารย์ วันนี้คุณทำไมต้องโกหกกับลูกหลานตระกูลเย่ โกหกนะ การเปิดเผยตัวตนตั้งแต่เนิ่นๆมันน่าเบื่อมาก ฉันกลับอยากรู้ ว่าทำไมฉันถึงต้อง พวกคุณสี่พี่น้องกลายเป็นแบบนี้ได้อย่างไร และลิงเอ๋อตายได้อย่างไร การตายของเสี่ยวหลิง จนถึงตอนนี้ยังเป็นปริศนา และตั้งแต่นั้นมา พวกเราสี่พี่น้องก็เริ่มสูญเสียการติดต่อไปเรื่อยๆ และตอนนี้เซียวสองน้องสาวกลายเป็นเทียนตี้แล้วกำลังค้นหาสายเลือดตระกูลเย่ไปทั่ว เราก็ไม่รู้ เธอต้องการทำอะไรแน่ มู่รุ่นพี่ เซียวห่าว วันนี้ตระกูลเซียวมีคนมาอีกแล้ว เป็นการเชิญที่ส่งโดยเซียวเซียนตี้เอง เซียวสไตล์เซียว19ได้ยินชื่อเสียงของตระกูลเย่มานาน วันนี้ที่สวรรค์คุนหลุน จัดงานเลี้ยง รับคำสั่งจากตระกูลเชิญสองท่าน หวังว่าจะได้ก่อนวันที่ 8 กันยายน มอบบทกวี ปู่ย่าตายาย ลูกหลานของตระกูลเย่ ยังมีค่าที่คุณจะส่งการ์ดเชิญด้วยตัวเองหรือ ตอนนี้แค่คุณสั่งการ ฉันจะรีบพาทหารไปทันที กำจัดตระกูลฟงให้สิ้นซาก ฉันเคยพูดแล้ว เพราะท้ายที่สุดแล้วเป็นสายเลือดสุดท้ายของอาจารย์ ควรให้เกียรติที่ควรให้ หรือไม่ก็ให้ฉันไป หรือให้เขามาที่นี่ ไม่สามารถไปได้ การกระทำของตระกูลเสี่ยวนี้แน่นอนว่าไม่มีเจตนาดี เสี่ยวซีคุณสบายใจได้ ตระกูลฟงของฉันก็เป็นจักรพรรดิ จะต้องสามารถปกป้องได้ดี ของคุณและเสี่ยวหาว พื้นฐานของตระกูลฟง แม้แต่ฉันก็อาจจะไม่สามารถหยุดได้ ยิ่งไปกว่านั้นเสี่ยว19จักรพรรดิ เมื่อเขามีการเชิญ ทำไมไม่ไป หยุด มาจากไหน งานเลี้ยงของตระกูลเสี่ยว ไม่ใช่ว่าสัตว์เลี้ยงอะไรก็สามารถมาได้ ตระกูลเย่เย่สี่ นี่คือพี่ชายของฉันเย่หาว คนในตระกูลเย่ อาจารย์ใหญ่กำลังไล่ล่าทั่วไป พวกคุณยังกล้ามาที่นี่อีกเหรอ พวกน้องๆ รีบจับพวกเขาให้ได้ ส่งให้กับอาจารย์ใหญ่เพื่อรับรางวัล ฉันจะดูว่าใครกล้าทำ ข้าคือหัวหน้าตระกูลฟงในปัจจุบัน ถ้าเดินไปข้างหน้าอีกก้าว ก็จะเป็นศัตรูกับตระกูลฟง กลุ่มคนโง่ พวกคุณคือคนในตระกูลเสี่ยว ตราบใดที่อาจารย์ใหญ่ของตระกูลเสี่ยวยังอยู่ ตระกูลฟงถือเป็นอะไร ยังไม่ลงมืออีกเหรอ นี่คือผู้สืบทอดสุดท้ายของตระกูลเย่ เขาคิดอะไรไม่ตก มาหาตายเองทำไม อาจารย์ใหญ่ของตระกูลเสี่ยวคือจักรพรรดิในยุคนี้ ตระกูลเสี่ยวอยู่ในช่วงรุ่งเรือง ผู้สืบทอดของตระกูลเย่คราวนี้ตายแน่ รู้แล้ว ยังคิดว่าพวกคุณเสี่ยว19เป็นจักรพรรดิแล้ว ไม่รู้ ยังคิดว่าตระกูลเสี่ยวของพวกคุณ ทั้งหมดกลายเป็นจักรพรรดิแล้วนะ มู่จุนตี้
ฮึ
เพิ่ง เมื่อกี้ฉันไม่เห็นผิดใช่ไหม นี่คือมู่เจวียเซียนมู่จุนตี้ เขากำลังปกป้องผู้สืบทอดของตระกูลเย่ ทำงาน พูดจาไร้สาระ มู่จุนตี้ในฐานะผู้ที่อยู่ใต้จักรพรรดิคนแรก จะเป็นไปได้อย่างไรที่ปกป้องซากของตระกูลเย่ สองตัวน้อยนั่นกลับฉลาดดี พอดีเจอมู่จุนตี้มาเยือน สองตัวน้อยทำให้ฉันต้องอับอายขนาดนี้ เรื่องนี้ไม่สามารถปล่อยผ่านไปได้ ให้ฉันตามไป เคยพบมู่จุนตี้ ตัวน้อยของตระกูลเย่ไม่มีเจตนาดี ต้องการแอบเข้ามาในงานเลี้ยงเทียนตี้ของตระกูลเสี่ยว เราจะพาเขาไปเดี๋ยวนี้ เพื่อไม่ให้ตาของท่านสกปรก คุณพูดว่า ใครคือตัวน้อยกัน แน่นอนว่า จัดการแบบนี้ ท่านพอใจไหม อืม เซียวหาว ถ้าถูกมู่เซียนพบเข้า คุณหลอกเขา พี่สาว คุณก็สบายใจเถอะ อะไรนะ คุณบอกว่ามู่เจเวียเซียนปกป้องซากของตระกูลเย่ฆ่าหัวหน้าบ้านเซียวของฉัน หัวหน้าตระกูลเซียว อย่ารีบ มู่เจเวียเซียน ก็แค่ถูกตัวน้อยนั่นหลอก ถูกหลอก เพียงแค่เราบอกความจริง ตอนนั้นก็ไม่ต้องให้เราลงมือ ถ้าเป็นเช่นนั้น งั้นเรื่องนี้ก็ให้คุณจัดการ เด็กของตระกูลเย่โชคดีจริงๆ สามารถได้รับการคุ้มครองจากบุคคลสำคัญเช่นนั้น ไม่แปลกใจเลยที่เขากล้าร่วมงานเลี้ยง แต่ไม่รู้ว่าเขามีความสัมพันธ์อะไรกับมู่จุนตี้ จะมีความสัมพันธ์อะไรได้ล่ะ ใช้กลยุทธ์ต่ำช้าหลอกลวงมู่จุนตี้ ช่างต่ำต้อยสุดๆ เขตมู่จุนตี้ ท่านถูกเด็กน้อยคนนี้ หลอกลวง เด็กน้อยคนนี้เป็นลูกหลานของตระกูลเย่ รู้เรื่องลับบางอย่างที่คนอื่นไม่รู้ ก็เป็นเรื่องปกติ ท่านถูกหลอกอยู่ ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ไม่แปลกใจเลย มู่จุนตี้ยินดีช่วยเขา ที่แท้ก็ถูกหลอก ฉันบอกว่ามู่จุนนำทำไมถึงคุ้มครองสองตัวตนที่ต่ำต้อย ที่แท้คือ ใช้กลยุทธ์ต่ำช้า เดิมที คิดว่าพ่อของคุณตายแล้ว ความแค้นเก่าทั้งหมดถูกลบล้าง แต่คุณทำตัวเสี่ยงตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า คิดว่าฉันไม่มีอารมณ์หรือไง ฉันรู้ พูดลอยๆไม่มีหลักฐาน อืม อืม นี่คือสิ่งที่ฉันส่งคนไปยังดินแดนปีศาจเมื่อไม่นานมานี้ ร่างที่ถูกยึดคืนของเทียนตี้ มู่วีตี้ท่านดูสิ ท่านอาจจะรู้สึกจากตรงนี้ ว่ามีความโกรธเล็กน้อยนะ มู่เซียน นี่ไม่เกี่ยวกับเสี่ยวหาว ทั้งหมดเป็นความคิดของฉัน หวังว่าท่านจะเห็นใจ ว่าเราเป็นลูกหลานของเทียนตี้ โปรดให้อภัยเราเถอะ ปล่อยพวกคุณไปเถอะ ตั้งแต่โบราณ การหลอกลวงจุนตี้ นั่นเป็นเรื่องที่ต้องประหารทั้งเก้าเผ่า ฉันเห็นว่าพวกคุณสองคน ควรจะยอมรับชะตากรรมเถอะ คนนี้ควรจัดการอย่างไรดี แน่นอนว่าต้องทำให้ขาของเขาหักก่อน แล้วแขวนไว้ที่กำแพงเมือง ให้ผู้คนเห็นเป็นเวลา10 วัน แล้วต้มจิตวิญญาณของเขา ให้เขาหายไปในอากาศ ก็ทำตามที่เขาพูด ใช่ แหลม โอ้ยขาของฉัน มู่เซียน ทำไมคุณถึงตีฉันล่ะ คุณไปยุ่งกับคนที่ไม่ควรยุ่ง ฉันจะเอาคุณไปแขวนที่ยอดเมือง จะทำอย่างไรดี โปรดไว้ชีวิตด้วย มู่เซียนโปรดสงบสติอารมณ์เถิด หัวหน้าตระกูลเสี่ยว ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยเร็ว หัวหน้าตระกูลเสี่ยว ผู้มีประสบการณ์ คนนี้อย่างน้อยก็เป็นลูกหลานของตระกูลฟง ขอให้ผู้มีประสบการณ์เมตตาเขาสักครั้ง ลูกหลานของตระกูลฟงก็เป็นคน แล้วตระกูลเย่ล่ะ ตระกูลเซียวของพวกคุณมีมาตรฐานสองมาตรฐานหรือ ผู้มีประสบการณ์ ทุกอย่างเป็นการจัดการของบรรพบุรุษ เราทำได้เพียงทำตาม บรรพบุรุษห่วงใยทั้ง9แดน10โลก แผนใหญ่กำลังจะเสร็จสิ้น ขอให้ผู้มีประสบการณ์ ดูตามหน้าตาของบรรพบุรุษ ส่งสองคนนี้ให้ตระกูลเสี่ยว จะให้คำตอบที่น่าพอใจแก่ท่านแน่นอน พระเจ้า ตระกูลเสี่ยวนี้ช่างเป็น ให้เกียรติแก่จักรพรรดิอย่างเต็มที่ ต้องรู้ว่าคนในตระกูลเสี่ยวคนนั้นเป็นจักรพรรดิที่แท้จริง ถ้าจริงจังขึ้นมา คงจะบดขยี้อย่างไม่ต้องสงสัย ถ้าเป็นฉันคงจะส่งมอบไปเลย สองคนที่ไม่มีครอบครัวเป็นเพียงมด ต่อหน้าทองคำและเงิน แทบจะไม่คุ้มที่จะพูดถึง ฉันกลับอยากรู้ เซียว19ถึงแม้จะต้องแบกรับชื่อเสียงที่ไม่ดี ก็ยังต้องตามล่าลูกหลานของตระกูลเย่ มันคืออะไร อุกอาจชื่อเสียงของบรรพบุรุษตระกูลเซียว ก็เป็นชื่อที่คุณกล้าพูดออกมา ผู้มีประสบการณ์ ถ้าคุณยินดีที่จะปล่อยมือ ตระกูลเซียวของเรายินดีที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่ เพื่อช่วยให้คุณกลายเป็นจักรพรรดิ พระเจ้า ฉันไม่ได้ฟังผิดใช่ไหม ตระกูลเซียวจะลงทุนอย่างเต็มที่ เพื่อช่วยมู่จุนตี้ให้กลายเป็นจักรพรรดิ ยังลังเลอะไรอยู่ โอกาสในการเป็นจักรดิอาจจะไม่พบกันในพันปี สองตัวมด แค่ความยากลำบากเล็กน้อยเท่านั้น จักรพรรดิธรรมดา ข้าคือมู่เจวียเซียน ยังต้องการการบริจาคจากคนอื่นอยู่หรือ ถึงจะสำเร็จได้หรือ ฮึม มู่จุนตี้นั้น ต้องมีความมุ่งมั่น เป็นศัตรูกับตระกูลเซียวแล้ว ตระกูลเซียวไม่คู่ควร เรียกเซียว19มาที่นี่ ฮึม มู่เจเวียเซียนไม่ร่วมมือ ขอให้ท่านปู่ช่วยลงมือ อาจารย์ ศิษย์จะไปจัดการปัญหาบางอย่าง จะกลับมาในทันที พระเจ้า สวยจริงๆ เพื่อสองตัวมด มู่จุนตี้จะลงมือกับจักรพรรดิเซียวแล้ว ในชีวิตนี้สามารถเห็นสงครามจักรพรรดิตายก็ยังคุ้มค่าตั๋ว ท่านปู่มาแล้ว พี่ชาย ไม่ได้เจอกันนาน เซียว19ดูสิ่งที่นายทำอยู่ ลูกหลานของอาจารย์ ถูกนายทำลายจนหมดสิ้น นายทำแบบนี้ได้อย่างไรถึงจะสมกับอาจารย์ ข้าชื่อเซียว19ทำงาน ไม่เคยอธิบายกับคนอื่น ลูกหลานก็แค่ลูกหลาน นอกจากน้องสาวหลินของตระกูลเย่ พวกเขาไม่มีความแตกต่างจากมนุษย์ธรรมดา นายพูดอะไรอยู่ ชีวิตของมนุษย์ธรรมดา มันไม่มีค่าเลยหรือ พี่ชาย ถ้านายจริงจัง ทำไมตอนนั้นไม่ห้าม พี่ชายคนที่สามเข้าฌาน พี่ชายคนที่สาหายตัวไป นายควรจะหยุดทุกอย่างนี้ได้ ข้า อาจารย์คืออาจารย์ ลูกหลานคือหลาน ยิ่งไปกว่านั้นการตายของพวกเขา เพื่อสวรรค์และแผ่นดิน ไม่ถือว่าเป็นการตายที่สูญเปล่า อย่าห้ามข้า มิฉะนั้น แรงกดดันจากลม ไม่ ไม่ ข้าคือจักรพรรดิ ชีวิตของประชาชนทั้งโลกเป็นเพียงหมอก ส่งพวกเขาสองคนมา นายยังเป็นพี่ชายของข้า ถ้าข้าไม่ส่งล่ะ เสร็จสิ้นแล้วเสร็จสิ้นแล้ว จักรพรรดิเซียวชักดาบแล้ว วันนี้อาจจะมีจักรพรรดิที่ถูกทำลาย พี่ชาย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ลูกหลานเหล่านี้ ห่างจากอาจารย์เกือบหมื่นปี ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดเลย คุณจะทำอะไรแน่ คุณจะทำลายสายเลือดของอาจารย์จริงๆหรือ ให้หมดสิ้นไปเลยหรือ พี่ชาย หลังจากที่คุณตาย ฉันจะฝังคุณในที่ที่ดี น้องสาวคนที่สอง ไม่ได้เจอกันนาน คุณสูงขึ้นแล้ว และก็หล่อขึ้นด้วย น้องสาวคนที่สอง ไม่ได้เจอกันนาน คุณสูงขึ้นแล้ว และก็หล่อขึ้นด้วย ไม่ ดูสิ ดูเหมือนเซียวจักรพรรดิจะร้องไห้ เกิดอะไรขึ้น น้องชายคนที่สี่หันกลับมาจะได้ที่มั่น คุณมีเรื่องอะไร พวกเราทุกคนอยู่ที่นี่ ทุกคนช่วยคุณได้ พี่ชาย ฉันรู้ว่าทำไมคุณถึงปกป้องเขา ถ้าไม่รู้ความจริง กลัวว่าฉันก็จะถูกหลอก พี่ชายล้อ เพราะเห็นแก่คุณ ในงานเลี้ยงของจักรพรรดิฉันจะปล่อยเขาไป แต่คุณก็อย่าคิดว่าจะพาเขาไป ฉันจะปิดผนึกพลังของคุณชั่วคราว ขอให้คุณระมัดระวังตัว ข้างนอกเกิดอะไรขึ้น ไม่มีเรื่องใหญ่ อาจารย์ คุณได้พบสายเลือดสุดท้ายของคุณแล้ว เพียงแค่รวบรวมเลือดจักรพรรดิจะสามารถสร้างร่างจักรพรรดิให้กับอาจารย์คุณ สร้างร่างจักรพรรดิใหม่ อย่างนี้แล้วก็จะทำให้เธอต้องทุกข์แล้ว ศิษย์ไม่ทุกข์หลายพันหลายร้อยเหตุผล ล้วนแต่เป็นความยากลำบาก ช่วยด้วยครับหัวหน้าตระกูลเสี่ยว ช่วยฉันด้วย หัวหน้าตระกูลเสี่ยวคุณไม่สามารถทำแบบนี้กับฉันได้ คนมา ปี ให้ฉันเอาสองตัวน่ารัก จับลง เมือง เซียว19ยังคงเป็นแบบเดิม ความคิดในใจมักชอบซ่อนเร้น อัตรา คุณน่าจะรู้เรื่องอะไรบ้าง พูด ทำไมเขาถึงต้องการให้คนตระกูลเย่ตาย คุณฝันอยู่หรือเปล่า นี่คือเสี่ยวจ้า รูปแบบของคุณจะไม่สามารถยืนหยัดได้นาน คุณจะทำอะไร คุณเดาว่ารูปแบบใหญ่จะพังก่อน หรือว่าหัวของคุณจะพังก่อน คุณ เด็กน้อย เด็กน้อย คุณ เด็กน้อย เด็กน้อย ฉันพูด คุณ ขอโทษที่เมื่อกี้ควบคุมตัวเองไม่ได้ ยังคิดว่าคุณจะพูดแข็งอีกสักพัก ฉันพูด ทุกอย่างนี้ล้วนแต่เป็นการจัดการของบรรพบุรุษ รายละเอียดฉันก็ไม่ชัดเจน ฉันแค่รู้ว่านั่นเกี่ยวข้องกับกิจการใหญ่ของสวรรค์ สายเลือดของตระกูลเย่มีความสำคัญมาก ภัยใหญ่กำลังจะมาถึง แม้ว่าบรรพบุรุษจะไม่ลงมือ ในเวลานั้นทั้ง9แดนและ10แผ่นดิน ทุกคนต่างต้องการให้คนในตระกูลเย่ตาย ชนชาติของคนในตระกูลเย่สามารถช่วยชีวิตผู้คนทั่วโลกได้ แล้วทำไมไม่รีบจับพวกเขามาหลอมรวมล่ะ ยังปล่อยให้พวกเขาอยู่ที่นี่ ยังมีชีวิตชีวาเลย เซียวเทียนตี้ในฐานะที่เป็นจักรพรรดิทำแบบนี้ คงจะจริงๆ แล้วกำลังจะมีภัยพิบัติใหญ่เกิดขึ้น ดูเหมือนว่าคนในตระกูลเย่นี้ ช่างเห็นแก่ตัวจริงๆ ไม่สนใจชีวิตผู้คนทั่วโลกเลย แต่เซียวเทียนตี้กลับมีความเมตตา พวกคุณพูดอะไรกันอยู่ เราเย่เทียนตี้ เมื่อปีนั้นเพื่อก้าวสวรรค์10แผ่นดิน ปราบปรามแดนปีศาจ ตอนนี้พวกคุณกลับต้องการให้พวกเราที่เป็นรุ่นหลัง ตายทั้งหมด แล้วมันเป็นยังไงล่ะ ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีในการถวายตัวเพื่อก้าวสวรรค์10แผ่นดิน โอกาสที่ดีในการเสียสละ ถ้าทำได้ ฉันก็ยินดีที่จะเสียสละ น่าเสียดายจริงๆ แค่เพียงเลือดของคนในตระกูลเย่ แต่พวกเขายังไม่มีใจที่จะเสียสละเลย จะมีหน้ามีตาอะไรในการมีชีวิตอยู่ ในฐานะที่เป็นจักรพรรดิ วันนี้ฉันมีความเข้าใจมากเลย ถ้าฉันสามารถฆ่าคุณได้ ก็มีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง คุณยินดีที่จะเสียสละไหม เมื่อภัยพิบัติใหญ่ใกล้เข้ามา อีกหนึ่งจักรพรรดิไม่ใช่เพิ่มโอกาสชนะเหรอ อย่าฆ่าฉัน เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ไม่มีใจที่จะเสียสละเพื่อก้าวท้องฟ้าและ10แผ่นดิน ความตั้งใจที่จะเสียสละ คุณก็สมควรมีชีวิตอยู่ คุณจะทำอะไร นั่นคือแท่นบูชาของบรรพบุรุษ ถ้าคุณกล้าล่วงเกิน ชีวิต10ชีวิตของคุณก็ไม่พอที่จะตาย กรรม รุ่น ที่นี่ จะไปบูชาได้อย่างไร แท่นบูชาของบรรพบุรุษตระกูลเย่ของฉัน นี่คือเก้าอี้ที่อาจารย์ชอบที่สุดในชีวิต และยังมีดาบที่อาจารย์ใช้ จางหยวน หยุด นั่นคือแท่นบูชาของบรรพบุรุษ พวกคุณไม่กลัวตายกันเลยเหรอ ไอ้หนุ่มคุณ เซียวหาว คุณจะทำอะไร ห้ามไม่ให้ไม่เคารพบรรพบุรุษ คนมีชีวิตอยู่ดี จะตั้งแท่นบูชาอะไร จริงๆ แล้วไม่เป็นมงคล